หอย
หอยนี่
โอ้หอยนั่นเอาแต่เอาลงใกล้ๆ
ห้อยต้องห้อยสายสิญจน์
เอาว่าเอาหอยสูง
มันขึ้นบ่ได้มันสูงโพดนี่นี่นี่หอยนี่
ห้อยสูงไม่ไหวนั่นน่ะ
ขึ้นบ่ได้มันสิตกอ้าย นะโม เว พุทธเต
ยีเสเส ลตนะ แต่เย ระมีกะก็หอยนี่ก็ได้ไม่จึงสูง หอย เสเส ลตนะเตย ระมีกะจีเจปะสี เตปะสีเท วะ นาลายะปะระมิ ยุลา ชีทิภุม มา เจยินทาเจเจตุ โล กาคัมบิ ลากากาสมุ ทา ภู ตุงคา กันจะสลัมปะไส ยาปะสิมทิภาวะ ตุติสยสยะ โลลานิ อุมทาทิมนา บินา ทิ สยสยะ ขอบคุณละตุนนานิไส นิลาไส ตินามิ ตุลา จะคุณนา
อยู่นั่นแหละจนเรารำคาญใช่ไหมก็ต้อง จัดให้
ไม่ยอมเลยใช่ไหม
ไม่ยอมเลย
ไม่ยอมเลยเหรอเน้น ฮะ ไม่ยอมเลยใช่ไหมนี่เดี๋ยวจับถอดผ้าเอาเสื้อให้ใส่ยอมไหมร้องไหม
เอาไหม
เบนเทนเอาไหม
เอาไหม
เบนเทนเอาไหม ไม่เอา มีอะไรอีก
เวลาถอดก็จะใส่เบนเทนแหละที่บ้าน
โอ
อันอื่นก็ไม่เอา
้ ไม่เอาเด็กเพื่อนๆที่โรงเรียนบอกบ้างไหมยายว่าอยู่โรงเรียนเขาเป็นยังไง
ก็เหมือนเด็กธรรมดานี่แหละเขาก็เป็นเล่นเหมือนเขานั่นแหละแต่ถ้าแกจะเล่นนะแกก็จะถอดออก
เล่นซุกซน
เล่นอะไรเล่นอะไรกับเด็กเรียนด้วยกัน
เล่นกับเพื่อนเขาเล่นเขาพาเล่นอะไรก็จะเล่นกับเขาแต่พอเขาเด็กคนอื่นกลับไปแกก็จะมาใส่อย่างนี้
เฮ็ดหยัง
ก็มาใส่อย่างเงี้ย
จ้ะ
นะฮะดูการ์ตูนไหม
เมื่อก่อนดู
เมื่อก่อนดูนะตั้งแต่เป็นอย่างนี้แล้วไม่ดูเลยการ์ตูนคือจะดูแต่พระสังฆทาน
การ์ตูนธรรมะประวัติพระพุทธเจ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สมัยก่อนดู
ค่ะ ได้ขวบดูการ์ตูน
อ๋อเพิ่นเอามาฟังให้น้องมาร์คเว้าลูก เพิ่นเอามาให้น้องมาร์คเว้าใส่ แม่นอยู่บ่
แมนอยู่บ่ แมนอยู่บ่ พยักหน้าแล้วเริ่มสื่อสารกันได้แล้ว